สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูพิสมัยนะคะในวิชาคณิตศาสตร์เช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนะคะ มีการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยและเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยนะคะ
นักเรียนดูแบบฝึกหัดหน้าที่63เลยนะคะ63คำสั่งบอกว่าให้เรียนเรียงลำดับจากน้อยไปมากเดี๋ยวคุณครูจะทำตัวอย่างเรียนดูนะคะ เรียนดูข้อ1เลย ข้อ1บอกว่า เรียงลำดับจากน้อยไปหามากข้อ1ก็ให้เลขมาว่า14 34แล้วก็21นะคะคุณครูเคยให้เรียนเปรียบเทียบจำนวนโดยดูที่หลัก10ก่อนใช่ไหมคะเรียนดู อันแรก14ใช่ไหมคะนี่มี1 10ต่อไป34มี30มี30นะคะต่อไป21มี20เรียนดูซิจำนวนไหน มีค่าน้อยที่สุด1 10 30แล้วก็20ใครน้อยที่สุดคะ ได้ไหมคะ1 10น้อยที่สุดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราดูแค่หลัก10นะคะดูรู้เลยว่าหลัก10เนี่ย14คือน้อยที่สุดเด็กๆก็เอา14มาเขียนก่อนอันนี้คือ14น้อยที่สุด เสร็จแล้วเราก็ตัดไปละ14ไปแล้วนะเหลือ34กับ21เรียนดูหลัก10สิ มี30กับ20 2ตัวนี้ใครน้อยที่สุดคะ30กับ20น้อยที่สุดก็คือ21เด็กๆเอา21มาเขียนตรงนี้ตัวที่2เรียงลำดับที่2เสร็จแล้วก็ตัดทิ้งไปนะคะสุดท้ายตัวที่เหลือสุดท้ายคือ34ก็เติมลงไปว่า34นะคะ ข้อ1เสร็จแล้วการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะคะ เดี๋ยวครูให้ดูอีกข้อหนึ่งคือข้อ2อันนี้มีทั้งหมด4จำนวน เด็กๆดูนะคะ จำนวนที่1 40 28 61 95นักเรียนดูในหลัก10ก่อนหลัก10แต่ละจำนวนไม่เท่ากันนะคะดูจำนวนที่1มี40ที่2มี20ที่3มี60ที่4มี90นักเรียนดูที่หลัก10ได้เลยนะคะข้อนี้ใครน้อยที่สุดคะ40 20 60 90ตอบได้ไหมคะจำนวนที่น้อยที่สุดคือ28คุณครูเขียน28มาก่อนนะคะ28เสร็จแล้วตัดไป เหลือ3จำนวน40 60 90ใครน้อยที่สุดคะ 40น้อยที่สุดนักเรียนก็เอา40มาเขียนตรงนี้นะคะจำนวนที่2แล้วตัดไป เหลือ2จำนวน60กับ90ใครน้อยที่สุดคะ61น้อยที่สุด ตัดไปนะคะเหลือจำนวนสุดท้ายคือ95เด็กๆก็95มาเขียนตัวสุดท้าย นะคะนี่เสร็จแล้วเป็นการเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก นะคะคุณครูทำให้เรียนดู2ข้อ ข้อ3ข้อ4ข้อ5ให้เด็กๆทำต่อเองนะคะ เดี๋ยวมีอีกหนึ่งหน้านะคะ วันนี้คุณครูสอน2หน้า ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการเรียงลำดับจากมากไปน้อยสลับกันแล้วนะคะเมื่อกี้นี้จากน้อยไปมากหน้านี้จากมากไปน้อยเด็กๆก็ดูที่จำนวน เหมือนเดิมนะคะข้อ1 34 88 64เด็กๆดูที่หลัก10เป็นไงคะ ข้อที่1ข้อตัวแรกนะคะมี30มี80มี60ดูหลัก10หลัก10ตัวไหนมากที่สุดคะ ใครมากที่สุดคะมากที่สุดก็คือ88เด็กๆเขียน88นะคะเดี๋ยวครูเปลี่ยนสี88ข้อแรก88ได้แล้ว1ข้อตัดทิ้งไปนะคะที่เหลือคืออะไรมากที่สุดคะ30กับ60ใครมาก60มากกว่าก็60มาเขียนก่อน64มาเขียนก่อนตัวสุดท้ายที่เหลือก็คือ34ค่ะ นี่ข้อนี้เป็นการเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย ดูอีกข้อนะคะ79 56 41 67ดูหลักสิบเลย จำนวน1 70หลักสิบจำนวนที่2มี50 40 60นักเรียนดูสิคะ ใครมากที่สุด40ไหม หรือ50หรือ70หรือ60ใครมากที่สุดคะ70ใช่ไหมคะเขียนเลยค่ะตัดทิ้งไปนะต่อไปเหลือ3จำนวนใครมากที่สุด50 40 60จำนวนที่มากที่สุดคือ67เรียนเอา67เขียน ตัดทิ้งไปนะคะเหลือ2จำนวน50กับ40ใครมากคะ56มากกว่า ตัดทิ้งไปเหลือสุดท้ายก็คือ41นะคะ เสร็จแล้ว2ข้ออันนี้เป็นการเรียงจากมากไปหาน้อยนะคะทั้งหมดมี6ข้อคุณครูทำให้ดูตัวอย่างแล้ว2ข้อคุณครูให้เรียนไปทำเพิ่มอีก ข้อ3ถึงข้อ6นะคะในแบบฝึกหัดวันนี้มีแบบฝึกหัดทั้งหมด2หน้า นะคะให้เด็กไปทำเพิ่มมานะคะ
เด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ วันนี้คุณครูให้เด็กทำงานนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 63 กับ 64 2 หน้านะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ส่งในอัลบั้มให้คุณครูนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ